ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับใน เจ็ด เดือนแรกของปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย มีโรงงานปิดตัวไปแล้วนะครับ หกร้อยหกสิบเจ็ด แห่ง ส่วนใหญ่เป็น SME เพราะว่าอะไรฮะเขาบอกว่ามูลค่าโรงงานโดยเฉลี่ยเนี่ย หกร้อยหกสิบเจ็ด แห่งเนี่ย โดยเฉลี่ยมูลค่าโรงงานประมาณ ยี่สิบ ล้าน แต่นะก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาบอกว่า เฮ้ย มันปิดกันไป หกร้อยหกสิบเจ็ด แห่งก็จริง แต่มันก็มีเปิดใหม่เหมือนกันนะเว้ย เจ็ด เดือนแรกมีโรงงานเปิดใหม่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ แห่ง ปิดไป หกร้อยหกสิบเจ็ด เปิดใหม่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เปิดใหม่มากกว่านะ แต่มันมีตัวเลขที่น่าสนใจอย่างนี้ครับ คือโรงงานที่เปิดใหม่เนี่ย มูลค่าเฉลี่ยของโรงงานที่เปิดแต่ละโรงงานนะครับ โดยเฉลี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้าน ตกลงมันก็เป็นเรื่องดีนี่ <laughs> แต่จริงๆแล้วอ่ะ โครงสร้างมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่เอาเป็นว่ามันยังไม่มีอะไรชัดเจน เราก็ไม่อยากคอมเมนต์ แต่นี่คือตัวเลขดิบๆ เล่าให้เพื่อนๆฟังแบบนี้ รู้ไหมครับว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ย โรงงานเนี่ยนะครับ ปิดตัวกันเพียบเลย เดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลตัวเลขมาเล่าให้ฟัง ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ ใน เจ็ด เดือนแรกของปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย มีโรงงานปิดตัวไปแล้วนะครับ หกร้อยหกสิบเจ็ด แห่ง ส่วนใหญ่เป็น SME ต้องบอกว่างี้ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวเลขที่บอกเนี่ยนะ ก็คือปิดตัวไป หกร้อยหกสิบเจ็ด แห่งเนี่ย เอาอะไรหลักฐานอะไรมา มาวัดว่าปิดตัว ให้ผมเดานะ คือผมอ่านข่าวมาแล้วเนี่ย ให้ผมเดาว่า ไอ้ปิดตัวไป หกร้อยหกสิบเจ็ด แห่งเนี่ย คือยก เขาเรียกว่าเลิกกิจการ นะ ปลดคนงาน แล้วก็ปิดธุรกิจเลยนะครับ นั่นหมายความว่าจะต้องปิดงบการเงิน ปิดเขาเรียกว่าชำระบัญชีเสร็จสิ้นน่ะ มันก็เลยจะเป็นตัวเลขที่ หกร้อยหกสิบเจ็ด แห่ง หรือ หกร้อยหกสิบเจ็ด โรงงาน แต่รู้ไหมครับว่าลูกค้าผมที่เป็น SME ทั้งหลายเนี่ย อยู่ในสภาพที่คล้ายๆกับจะปิดตัวนี่แหละ แต่ไม่ได้ปิดตัวแบบเป็นทางการ นึกภาพไหม คือปิดตัวแบบชำระบัญชีปิด ปิดบัญชีในงบการเงินน่ะไม่ได้ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะยังมีหนี้ค้างค้างคาคาอยู่ ก็ค่อยๆทยอยเลิกจ้างกันไป แล้วก็ไม่มีรายได้ ธุรกิจหลายๆเจ้าที่มาคุยกับผมในรอบ ห้าหก เดือนนี้นะ บอกเลยว่ามีหลายเจ้าที่เป็นลูกค้าผมอ่ะ ก็คือให้ผมแค่ไปยื้ออย่างเดียว เพราะว่าไม่ได้ทำธุรกิจอะไรแล้ว ไม่ประกอบกิจการแล้ว ไม่มีลูกจ้างแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าพี่เขาหาตังค์กินใช้ยังไงนะ วันๆผมไม่ไปกล้าถามเขานะ แต่มีแบบนี้หลายราย แล้วก็ไม่ได้ปิดกิจการแบบเป็นเรื่องเป็นราวเป็นทางการนะครับ ไม่ได้ปิดบัญชีไม่ได้อะไรก็คือปล่อยบริษัทล้างๆไว้อย่างนั้นนะ แล้วก็อาจจะไม่ต้องส่งงบนะ สามปี ห้า ปีเดี๋ยวเป็นบริษัทล้างไปเอง ไอ้แบบนี้ก็ยังมีอีกเยอะ แต่ตัวเลขที่บอกว่า หกร้อยหกสิบเจ็ด แห่งใน เจ็ด เดือนแรกของปีนี้ปิดไปแล้วเนี่ย เป็น SME ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วตอนนี้ต้องบอกว่า รัฐบาลจะทำยังไง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะทำยังไงนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน คือผมตอบแทนเขาไม่ได้ แต่ผมแค่ให้เดาว่า ผมว่าเขาก็ไม่น่าจะหาทางที่จะแก้ปัญหาอะไรได้นะ เพราะว่ามันไม่ง่ายอ่ะ มันเป็นภาพรวมอ่ะนะครับ ด้วยโครงสร้างเศรษฐกิจไทยที่มัน มันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ภาวะเศรษฐกิจโลกมันก็เป็นแบบนี้และอีกอย่างคือตอนนี้ผมบอกเลยว่า SME ประเทศไทยอ่ะที่มีปัญหาหนักๆเลยนะครับบอกเลยว่าหนักๆเลยจริงๆตอนนี้คือทุนจีนที่เข้ามาครับทำให้ธุรกิจ SME ไทยเนี่ยเป๋เลย ล่าสุดผมไปที่เยาวราชมาก็ไปคุยกับลูกค้าก็แบบนี้เหมือนกันแล้วก็ไปได้คุยกับธนาคารธนาคารเขาบอกว่าตอนนี้ SME ของธนาคารลูกหนี้ของธนาคารที่เป็น SME อ่ะก็เผชิญกับปัญหาทุนจีนเข้ามาแข่งนะแข่งไม่ได้ลองไปดูที่เยาวราชตอนนี้เป็นร้านอาหารเปิดขึ้นมาเพียบเลยนะครับแต่ไม่ใช่เป็นร้านที่เปิดแบบ original อ่ะ แต่เป็นร้านอาหารจีนน่ะนะครับคือป้ายร้านเขาเราเราเห็นป้ายเรารู้เลยว่าอันนี้ไม่ใช่ของคนไทยเพราะว่าฟอนต์น่ะฟอนต์ตัวภาษาไทยอ่ะมันไม่ใช่นะตอนนี้ลองไปเพื่อนๆลองไปดูที่เยาวราชอ่ะเต็มเลยนะเดินไปไหนก็เห็นแต่ร้านของคนจีนมาเปิดที่เยาวราชเป็นร้านอาหารซึ่งผมว่าในระยะยาวมันจะทำให้ภาพลักษณ์ของเยาวราชเสียหายคือความเป็นเยาวราชที่เป็นดั้งเดิมมันจะหายไปหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ก็กลัวเหมือนกันนะไปดูแล้วแบบมันเป็นร้านอะไรก็ไม่รู้ร้านใหม่ๆอ่ะดูแล้วมันเสียชื่อเสียงอ่ะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เยาวราชแบบเดิมๆอ่ะอืมนะเอาเป็นว่าตอนนี้นะฮะเริ่มต้นมาก็คือเป็นเรื่องไม่ดีแล้วนะต้องบอกว่าเจ็ดเดือนแรกของปีนี้นะฮะสองห้าหกเจ็ดเนี่ยปิดตัวกันไปแล้วหกร้อยหกสิบเจ็ดแห่งนะครับโรงงานแต่อีกเยอะมากกว่านั้นน่ะไม่ได้ปิดตัวแบบเป็นทางการอีกเพียบนะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าไอโรงงานที่ปิดตัวไปหกร้อยหกสิบเจ็ดแห่งเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น SME เพราะว่าอะไรฮะเขาบอกว่ามูลค่าโรงงานโดยเฉลี่ยเนี่ยหกร้อยหกสิบเจ็ดแห่งเนี่ยโดยเฉลี่ยมูลค่าโรงงานประมาณยี่สิบล้าน แต่นะก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาบอกว่าเฮ้ย มันปิดกันไปหกร้อยหกสิบเจ็ดแห่งก็จริงแต่มันก็มีเปิดใหม่เหมือนกันนะเว้ยนะปิดเจ็ดเดือนแรกปิดไปหกร้อยหกสิบเจ็ดแห่งเจ็ดเดือนแรกมีโรงงานเปิดใหม่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ แห่ง แหมปิดไปหกร้อยหกสิบเจ็ดเปิดใหม่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เปิดใหม่มากกว่านะ แต่มันมีตัวเลขที่น่าสนใจอย่างนี้ครับคือโรงงานที่เปิดใหม่เนี่ยมูลค่าเฉลี่ยของโรงงานที่เปิดแต่ละโรงงานนะครับ โดยเฉลี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านนะ ลองดูตรรกะนี้ดูนะปิดไปหกร้อยหกสิบเจ็ดแห่งโดยเฉลี่ยแต่ละโรงที่ปิดคือเฉลี่ยคือยี่สิบล้านเปิดใหม่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ โดยเฉลี่ยมูลค่าโรงงานที่เปิดใหม่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้าน แปลว่าอะไรฮะแปลว่า SME ตายเรียบ โรงงานที่เปิดใหม่เนี่ย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ แห่งเนี่ยมูลค่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านเนี่ยมันเป็นบริษัทขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็ได้รับการส่งเสริม บี โอ ไอ เป็นส่วนใหญ่ นะจากตัวเลขที่มีการเปิดมากกว่าปิดเนี่ยซึ่งดูเหมือนจะดีเนี่ยบอกว่ามีการลงทุนเพิ่มนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านอ่ะเอาง่ายๆตัวเลขและจะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้น สองหมื่นห้าพันหกร้อย คน นะครับแปลว่าหกร้อยหกสิบเจ็ดแห่งจะมีคนตกงานแต่สุดท้ายจะมีคนเปิดโรงงานใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ แห่งจะมีมูลค่าเงินเข้ามาในประเทศไทยแสนกว่าล้านและก็มีลูกจ้างที่จะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นอีก สองหมื่นห้าพันหกร้อย คนตกลงมันก็เป็นเรื่องดีนี่ แต่จริงๆแล้วอ่ะ โครงสร้างมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าผมไม่รู้แต่เอาเป็นว่ามันยังไม่มีอะไรชัดเจนเราก็ไม่อยากคอมเมนต์แต่นี่คือตัวเลขดิบๆเล่าให้เพื่อนๆฟังแบบนี้แต่อย่างที่ผมบอก SME ล้มหายตายจากไปเยอะนะครับจากตัวเลขที่เปิดใหม่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าแห่งเนี่ยมันจะเป็นโรงงานขนาดใหญ่มาจากกลุ่มทุนขนาดใหญ่เป็นหลักแต่เราเราที่เป็น SME ที่ไม่ได้เป็นลูกจ้างกินเงินเดือนเนี่ยทำธุรกิจ SME กันค้าขายกันเนี่ยไปหมดนะครับทีนี้เขาบอกว่าปัญหาที่ SME ต้องเจอเนี่ยแล้วที่ต้องทำให้ปิดตัวไปหกร้อยกว่าแห่งเนี่ย มันมีปัญหาและปัจจัยอะไรบ้างนะครับ ปัญหาข้อแรกคือต้นทุนการผลิตสูง หลักๆเลยเขาบอกว่าค่าไฟแพงต้นทุนค่าขนส่งแพง อันนี้จริงผมได้ ได้เรียกว่าลูกค้าผมเองอ่ะบ่นเยอะแยะไปหมดเลยว่าค่าไฟแพงค่าขนส่งแพงถ้าสองตัวนี้มันแพงเนี่ยมันเป็นพื้นฐาน ที่จะทำให้ต้นทุนมันแพงนะครับต่อมาก็คือปัญหาของ SME ก็คือเข้าถึงแหล่งทุนยาก โดนดอกเบี้ยสูงต้องบอกว่าอันนี้ขอเถียงนิดนึงดอกเบี้ยไม่สูงหรอกครับ SME หลายๆเจ้าที่ผมดูแลให้อะดอกเบี้ยไม่ได้แพงไม่ได้อะไรเลยนะแต่เอาแบบว่าฟันธงกันเลยแล้วกันนะว่า SME ประเทศไทยส่วนใหญ่ที่เจ๊งๆอ่ะเกินครึ่งอ่ะทำตัวเอง <laughs> ใช้คำนี้แล้วกัน เกินครึ่งทำตัวเองอีกครึ่งนึงอ่ะโอเค ตลาดเปลี่ยนแข่งขันไม่ได้หรืออะไรก็ตามคือพูดง่ายอีกครึ่งนึงอ่ะเป็นปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้แต่อีกครึ่งนึงเนี่ยทำตัวเองทำตัวเองเจ๊งนะ กู้เงินผิดประเภทใช้เงินเกินตัวไม่ทำบัญชีไม่รู้ว่าบริษัทเจ๊งหรือขาดทุนแต่กูกู้ได้กูกู้มาก่อน สุดท้ายเนี่ยหนี้สินบานเบอะนะเอาบอกว่าแต่ข้อสองเข้าถึงแหล่งทุนยากเพราะดอกเบี้ยสูงอันนี้ผมบอกเลยว่าไม่จริงดอกเบี้ยไม่สูงแล้วครับนะแต่ว่าเข้าถึงแหล่งทุนยากไหม คือถ้าเกิดคุณจะกู้เงินธนาคารเนี่ยโปรไฟล์คุณต้องดีคุณสมบัติคุณต้องดีนะถ้า ถ้าคุณสมบัติคุณดีก็แปลว่าธุรกิจคุณดีถูกไหมถูกป่ะแต่บางอันน่ะธุรกิจก็ไม่ดีแต่คุณสมบัติหรือโปรไฟล์ดีก็มีนะ คือปั้นไงปั้นตัวเองขึ้นมานะเหมือนผู้หญิงอ่ะทำศัลยกรรมแต่หน้าเดิมนี่โอ้โหดูไม่จืด <laughs> แต่ไปทำศัลยกรรมมาถ้าสวยคล้ายๆกันนะฮะ SME คือธุรกิจอย่างเน่าสนิทเลยแต่มึงปั้นดีปั้น statement ปิดงบสวยยอมเสียภาษีสร้างภาพลักษณ์ดี กู้กู้แบงค์ผ่านนะอ่ะแต่เอาเป็นว่าสมมติเอาแบบว่าไม่มีการปั้นเลยแล้วกันเป็นแบบธรรมชาติตามตามจริงอ่ะ ถ้าธุรกิจคุณไม่ดีอ่ะ ยังไงคุณก็ไม่ควรจะกู้อยู่แล้วเพราะว่าแบงก์ก็ไม่ให้ด้วยหรือกู้ไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะอะไรฮะธุรกิจไม่ดีกู้ไปทำไมผมถามก่อนกู้ไปแล้วทำให้ธุรกิจดีขึ้นเหรออ่าธุรกิจไม่ดีมันเกิดมาจากอะไรฮะสินค้าคุณขายไม่ได้สินค้าคุณ สู้เขาไม่ได้อย่างนี้แล้วกันบริการคุณสู้เขาไม่ได้ ไอ้แบบเนี้ยปัญหามันไม่ใช่เกิดจากเงินปัญหามันเกิดจากธุรกิจสินค้าคุณ แต่หลายคนก็จะบอกว่าแต่ถ้าเกิดกูมีเงินน่ะกูก็ไปพัฒนาสินค้าได้เอออันนี้ก็อาจจะฟังฟังขึ้นนะแต่ต้องบอกว่า ถ้าธุรกิจดีอ่ะกู้ยังไงก็ผ่าน ถ้าธุรกิจไม่ดีกู้ยังไงก็ไม่ผ่าน เพราะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยธุรกิจดีแต่ผม กู้ไม่ได้เพราะผมไม่มีหลักประกันนะต้องบอกว่า หลักประกันไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าประเทศไทยมีบสยฮะบสยค้ำประกันหนี้ให้ลูกหนี้ SME อยู่แล้วนะเพียบเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยข้อสองเนี่ยต้องบอกว่าเข้าถึงแหล่งทุนยากนี่ผมอาจจะเถียงนิดนึงนะคือยากจริงฮะสำหรับคนที่ไม่ดีอ่ะอันนั้นไม่ต้องพูดถึงอ่ะเพราะไงมันก็กู้ไม่ผ่าน นะต้องต้องเห็นใจธนาคารเขาด้วยนะ <laughs> คือร้านคุณขายก็ไม่ดียอดขายก็ไม่ดีคุณจะกู้ใครเขาจะให้กู้อ่ะเจ้าหนี้เขาจะให้กู้ไหมเออนะเพราะนั้นต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย ต่อมาก็คือ ข้อสามคือปัญหาของ SME นะครับคือการทุ่มตลาดจากต่างประเทศวงเล็บผมวงเล็บเองทุนจีน อันนี้บอกเลยว่าชัดเจนชัดเจนมากนะครับทุนจีนทุ่มตลาดชัดเจนสุดๆ อ่ะทีนี้ เขาบอกว่า SME ต้องปรับตัวอะไรบ้างอันนี้ผมอ่านแล้วผมก็เอาอ่านให้ฟังแล้วกันเป็นเป็นข่าวที่เอามาให้เล่าให้เพื่อนๆฟังแต่ผมอ่านแล้วผมก็ว่ามันเป็นเหมือนกับ แค่คำพูดสวยหรูนะ SME ต้องปรับตัวไงบ้างที่หนึ่งใช้เทคโนโลยีเข้าช่วย ทำ digital marketing ไหมนี่คือ เป็นไลฟ์ขายของนี่คือใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยป่ะไลฟ์ขายของหรือว่า อะไรก็ไม่รู้อะผมก็ไม่รู้ใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยไงคือหมายถึงว่าผลิตสินค้าที่มันมีคุณภาพมากขึ้นใช้เครื่องจักรผลิตที่มัน มีทันสมัยลดต้นทุนอะไรเงี้ยหรือเปล่าน่าเป็นอย่างนั้น ข้อสองคือนำนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้อ่านะอ่า SME บางรายที่แบบเก่าคร่ำครึโบราณนี้ก็ต้องเข้าใจได้เขาเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะว่า เจ้าของกิจการหรือผู้บริหารเขาเป็นเขาเรียกว่า old fashion เนี่ยโบราณนะอันนี้ก็นวัตกรรมก็คงไม่มาใช้หรอกข้อสามคือผลิตสินค้าได้มาตรฐานการส่งออกอ่าก็คือ มาตรฐานสินค้าคุณต้องต้องดีอ่ะแต่ส่วนใหญ่ถ้ามาตรฐานไม่ดีไงก็ขายไม่ได้แล้วนะ ข้อสี่คือสินค้าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเทรนด์ของโลกนะครับอันนี้ก็สี่ข้อนี้ก็ฟังฟังไว้งั้นนะ <laughs> สำหรับผมนะอ่ะแต่ทีนี้เขาบอกว่า SME เนี่ยมันมีความสำคัญกับเศรษฐกิจไทยมันมีความสำคัญที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะอะไรฮะเพราะบอกว่า SME เนี่ยเป็นกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจไทยนะอ่ะจริง SME เป็นกระดูกสันหลังสันหลังของเศรษฐกิจไทยจริงฮะเพราะว่า SME เป็นตัว เป็นตัวรองรับ <laughs> เป็นตัวรองรับความซวยใช้คำนี้แล้วกัน อันนี้คือรายใหญ่ อันนี้คือ SME อันนี้คือผู้บริโภค SME อยู่ตรงเนี้ย รายใหญ่เบียดผู้บริโภคเบียดคือพูดง่าย SME อ่ะอยู่ตรงเนี้ย คือเป็นที่รองรับของรายใหญ่ นะ รายใหญ่สั่งของสั่งของเสร็จรายใหญ่บอกเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวกูจ่ายดึงไว้ก่อนแต่จ่ายนะแต่จ่ายช้านะ SME บอกไม่เป็นไรขายกับรายใหญ่ยอมได้เพราะมึงสั่งทีเยอะนะหรือบางทีต้นทุนการผลิตสินค้าขึ้นรายใหญ่ โยนภาระให้ผู้บริโภคได้ แต่ SME บอกว่าขอขึ้นราคาผมผมเป็น supply chain คุณผมขอขึ้นราคาเพราะต้นทุนมันแพงรายใหญ่บอกไม่ได้ถ้าคุณขึ้นผมไปซื้อเจ้าอื่น SME ก็ต้องทนแบกรับ <laughs> นะครับ เออ SME มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นกระดูกสันหลังจริงฮะเป็นคนที่เออเขาเรียกว่าถ้าถ้าศัพท์นี้เขาเรียกว่า the แบกอะ the แบก SME เป็น the แบกจริงๆนะครับแล้วบอกว่าถ้า SME เนี่ยไม่ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยอาจจะมีผลต่อการจ้างงานและเศรษฐกิจไทยได้ก็มีส่วนนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่า SME เนี่ยหลักๆเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยเขาบอกว่าจะมีลูกจ้างอยู่ประมาณยี่สิบคนมั้ง สิบห้าถึงยี่สิบ คน อย่างบริษัทผมเองเนี่ยก็เป็น SME นะ SME เปล่าไม่รู้ <laughs> มีพนักงานอยู่ตอนนี้ สิบสอง สิบสาม คนมีทำไมเนี่ยเยอะแยะขนาดนี้ <laughs> ไล่ออกมาสัก สามสี่ คนดีไหม <laughs> บริษัทผมเนี่ยมีพนักงานรวมผมได้ประมาณสิบสามคนนะเยอะเหมือนกันนะเออนะครับนี่ผมก็ถือว่าบริษัทผมนี่ก็ สร้างงานให้กับคนไทยได้สิบสามคนนะแล้วบางทีเราก็รู้สึกภูมิใจนะ เพราะว่าอย่างสิบสามคนก็จะมีมีลูกมีเมียมีสามีภรรยานะเขาก็มีครอบครัวเขามีคุณพ่อคุณแม่ดูแล เออเรารู้สึกว่าเออเฮ้ย กูทำงานเหนื่อยทำงานหนักนะทำคอนเทนต์แบบเนี้ยเพื่อมามีรายได้เข้าบริษัทนะจ่ายเงินเดือนลูกน้องลูกน้องไปเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ดูแลครอบครัวเออมันก็รู้สึกดี นะแต่โคตรเหนื่อยเลย <laughs> บอกเลยเป็นเจ้าของบริษัทเหนื่อยจริงๆอ่ะโอเคนี่มันเรื่องตัวเองละนะก็เป็นกำลังใจ SME แล้วกันโดยสรุปคือข่าวนี้บอกเลยว่าในรอบเจ็ดเดือนเนี่ยนะครับมีโรงงานปิดตัวกันไปแล้วหกร้อยหกสิบเจ็ดแห่ง นะครับมูลค่าโรงงานที่ปิดโดยเฉลี่ยยี่สิบล้าน แต่ก็มีโรงงานเปิดตัวมากกว่าที่ปิดไปนะครับเปิดตัวไป หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ แห่งนะครับมูลค่าที่เปิดเปิดกันเนี่ยแต่ละโรงเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านคือใหญ่ๆนะคือพวกไอ้ปิดเนี่ยกระจุกกระจิก นะปิดแบบเล็กๆน้อยๆเจ๊งไปตายไป แต่ที่เปิดใหม่นี่คือแม่งมีแต่ใหญ่ๆเว้ย สร้างงานให้ประเทศไทยอีก สองหมื่น กว่าตำแหน่งนะเงินเข้าอีกแสนกว่าล้านเออนะ SME มันจะตายมันก็ตายไปดิ เอออันนี้ผมพูดเองนะครับอ่ะโอเคอันนี้เป็นข่าวเล่าให้ฟังอัปเดตตามนี้โอเคสำหรับวันนี้ผมไปละขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับสวัสดีครับ